ครับกลับมาพบในช่วงที่สองนะครับช่วงนี้ก็จะมาถามเรื่องเซ็กที่แบบประทับใจอะไรเงี้ยนะแล้วก็เรื่องความรักอะไรเงี้ยจำได้ป่ะว่าเซ็กครั้งแรกอะประมาณอายุเท่าไหร่
โอ้โหเซ็กครั้งแรกเลยพี่แจ๊ค
อ่า
ถ้าเซ็กครั้งแรก
คงนานแล้วนานแล้วจำได้แต่
คงคงต้องนานอะพี่
เออ
<laughs> ก็สักราวสักมสี่มห้าบางพี่ประมาณนั้นใช่
มสี่นี่อายุ อายุประมาณเท่าไหร่นะ
มสี่จำไม่ได้อ่ะเท่าไหร่อ่ะสิบห้าไหมอ่ะ
ทำไมมีช้าจังเลยอะพี่ยังมีตั้งแต่เด็กเลยรู้ป่ะ
จริงเหรอพี่
เออ พี่ก็มีตั้งแปดขวบเก้าขวบ <laughs> แล้วมีที่ไหนยังไงอะครับมีที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยกับใครอะไรเงี้ยบอกได้ไหมหรือว่าจำได้ไหม
ตายละ <laughs> ครับ ผมจำได้ว่าว่าเป็นในโรงหนังนะ
โอ้ยครั้งแรกก็ลงหนังเลยอ่ะ
ใช่เนาะ
เป็นที่ที่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
<laughs> เป็นครั้งแรกที่โรงหนังแต่ว่าคือจำไม่ได้ว่าใคร
โหจำไม่ได้ด้วยว่าใครจริงๆเซ็กครั้งแรกนี่มันน่าจะแบบน่าประทับใจเอ้ยน่าจำนะว่าเออครั้งแรกอะไรเงี้ยจำไม่ได้อะแต่เป็นเพื่อนแต่ไม่ไม่ได้ไปเจอที่โรงหนังใช่ไหม
<laughs> จำไม่ได้ว่าใคร ใช่ คงไม่ใช่อย่างนั้นพี่แจ๊ค
<laughs> เพราะว่าอย่างเทปที่ผ่านมาเนี่ยในห้องน้ำสหชายหญิงเนี่ยก็ไปเจอกันที่ผับ
<laughs> อ่า
โอ้โหเจ๋งมากเลยเราจะไปดักบ้างอะไรเงี้ยอันนี้แต่อันนี้คือไปด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ครับ ไปด้วยกันไปด้วยกัน
แต่ว่าไปห้องน้ำนี่ก็เดินไปด้วยกันอีกกลัวหลง
ประมาณนั้นที่
ไงกลัวหลง
ต้องมีคนช่วยพยุง
แล้วประทับใจไหมครั้งนั้นครั้งแรกเนี่ย
<laughs> ครั้งแรกก็คงประทับใจเนาะก็เป็นมันเป็นอะไรที่ครั้งแรกครับพี่แต่ว่าอืมแต่แต่ว่าถ้าเกิดถ้าถามว่าประทับใจกับกับกับ
อืม แต่มันต้องมีที่สุดใช่ไหม
ใช่กับกับเอ่อกับใครมากที่สุดก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่
อืม อ่ะแล้วหลังจากนั้นจนจนแบบปัจจุบันอะไรเงี้ยคือที่ประทับใจที่สุดดีกว่าเซ็กที่ประทับใจที่สุดแบบคือที่ไหนกับใครหรืออะไรเงี้ยอ่ะแยกมาเป็นประเด็นก็ได้อ่ะสมมติกับคนกันนานยังนานยังล่าสุดอะไรเงี้ย
กับคนก็เป็นกับคนที่ที่ที่เรารักมากกว่าพี่มันจะแบบ
อ๋อกับแฟนอะไรเงี้ย
ใช่มันก็จะแต่มันจะมันจะ
อ่ะจริงๆแล้วมีกับคนอื่นไม่ตื่นเต้นมากกับแฟนเหรอบางทีมีกับแฟนแล้วแบบจำเจอะไรเงี้ย
เยอะเนอะ
<laughs> แล้วก็มีกับคนอื่นเออรู้สึกตื่นเต้นประทับใจมากกว่าอะไรเงี้ย
มันก็มีบ้างแต่มัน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 เป็นผมว่ามันเป็นความประทับใจชั่วคราวพี่แจ็ค
อืม
เนอะมันก็มันก็มามาหายหายมามาหายหายมันไม่เหมือนกับอะไรที่แบบ
มาแล้วก็หมดไปแต่ว่ามามาหายหายนี่คือมีทุกวันใช่ไหม
ใช่ โอเวอร์ไปพี่
<laughs> นึกว่ามีนึกว่ามีเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมีสเปคไหมแบบเวลาเราจะชอบใครอะไรเงี้ยเอาไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้แบบสเปคประมาณไหนอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ เห็นแล้ว spark เลยใช่ไหมพี่
เออแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยโดนว่ะอะไรเงี้ยใช่เลยอะไรเงี้ย
ก็ผมส่วนผมอาจจะชอบผู้ชายที่แบบชอบคนที่เข้มคือดูดูลักษณะเป็นคนเข้ม
รู้ว่าชอบผู้ชายอะไรเงี้ย
ผู้หญิงก็ชอบนะพี่ <laughs> โอเคก็ชอบถ้าอ่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นเป็นผู้ชายที่แบบดูเข้มดูดูแมนแล้วก็จะเป็นชอบคนที่ตาตีคือตาตาตีนี่แบบเห็นแล้วใจละลาย
อ่าจริงเหรอโอ้ย ฟังดูแล้วแบบเหมือนสวนทางเลยนะคือเข้มและตาตีคือเข้มนี่ผมคิดตามไปเนี่ยก็คือหมายถึงคนเข้มเข้มผิวเข้มเข้มแล้วคนตาตีส่วนมากจะมากับเหมือนคนจีนเนาะ
ใช่ ผิวเข้มเข้ม อืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วมารวมพอมารวมกันแล้วจะแบบจะเป็นใครอ่ะเออเหมือน
ตีตีเข้มเข้ม featuring มากเลยใช่ไหมพี่
featuring คือรวมแล้วจะออกมาเอาอย่างนี้แบบพูดถึงที่เรานึกถึงได้ดีกว่าเหมือนดาราคนไหนอะไรเงี้ยเป็นประมาณใครอะไรเงี้ยที่แบบเข้มแล้วตาตีอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ถ้าถ้าถ้าถามว่าถ้าคล้ายๆถ้าคล้ายๆเห็นแล้วชอบเลยก็ประมาณเหมือนเหมือนกับเหมือนประกรณ์อ่ะเออ
ปกรณ์อ๋อเออเออปกรณ์นี่เขาก็เข้มเนอะแล้วก็ตาตีอีกต่างหากอ่ะเออ
ที่แบบเออเฟิร์ม เข้มเข้มเนอะตาตีใช่ก็แบบเหมือนโดปกรรมอะไรประมาณนี้เนอะ
โดมปกรณ์ลำแต่โดมพี่ว่าดูเขาติตีนะ
เนอะแต่ก็แบบดูเข้มเข้มเหมือนกันใช่
แต่หน้าเขาชัดอะไรเงี้ยว่ะ คืออย่างนี้คือเห็นสเปคอย่างเงี้ยคือเห็นแล้วแบบไอ้นี่เลยใช่ไหม
ครับตาเลยเอ้ย
เห็นแล้วแบบ spark เลยอย่างเงี้ยสเปคเห็นแล้วแบบไป
ไป
ไปลานจอดรถเซ็นทรัลเวิลด์กันอะไรเงี้ย
<laughs> จะดีเหรอ <laughs> เดี๋ยวเขาไปตามไปดูนะ
แล้วแล้วในส่วนเนี่ยเนี่ยรู้มาพอพี่ทิ้งประเด็นมันจะมีอยู่ช่วงช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงเอ่อ open up ก็จะ <laughs> ก็จะให้แบบว่าแฟนรายการเนี่ย บอกว่าอยากดูส่วนไหนของหนุ่มกมลบ้างอะไรเงี้ยเว้นส่วนของลับนะ อันนี้ก็มีคนบอกว่าอยากดู
เฮ้ยผมรับทุกส่วนเลยพี่
รับทุกส่วนใช่ไหม คนแรกบอกว่าอยากดูยิ้มโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวยิ้มพิมพ์ใจแบบว่าแบบเห็นสามสิบสองซี่ก็ดูหน่อยอะไรเงี้ย
ต้องเป็นยิ้มสยามเลยใช่ไหมพี่
ยิ้มสยามเออยิ้มแบบต้องไม่เฟกนะอะไรเงี้ย
<laughs> ก็
ยิ้มแบบไม่เฟกแบบโบท็อกอะไรเงี้ย
แต่กล้องไหนครับ <laughs> โอเคครับ
<laughs> กล้องเนี้ยเอาเอายิ้มแบบยิ้มสยามเลย แล้ว อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอยากเห็น อยากเห็นนิ้วโอ้โหนี้น่าจะมีที่ที่มาที่ไปนะเห็นนิ้วแล้ว
เนอะทำไม
มันบอกอะไร
ทำไมแบบคนเห็นผมแล้วชอบดูนิ้ว
แต่บางคนบอกว่า
แปลกมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าดูนิ้วเนี่ยสามารถบอกขนาดได้อะไรเงี้ย
จริงเหรอพี่
ไหนไหนขอดูนิ้วหน่อย อ่ะโชว์โชว์ให้แฟนรายการดูด้วยว่าคนที่อยากเห็นนิ้วเนี่ยนิ้วขนาดเนี้ยก็ลองจินตนาการแล้วก็ลองลองลองคิดเอาเองว่าจะขนาดไหนของหนุ่มกมลอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
มันน่าจะเป็นไปได้ไหมไอ้เรื่องนิ้วเนี่ยครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
คิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมมันอิงมาเห็นพูดกันนานแล้วว่าแต่ว่ากมลคิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมดูจากนิ้วแล้วเอ้ยนิ้วอย่างนี้จะต้อง ต้องขนาดนี้อะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ใช่ไหม
เนอะแต่ว่ามันก็
แล้วไม่
ก็ใช้ได้อ่ะ
เออ <laughs> ลองดูจากตัวเองแล้วก็ลองก้มมาดูเอ้ย
<laughs> เอ๊ะ
มันโอเคไหมมันมันมัน match กันหรือเปล่า balance กันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
balance กันไหมใช่ไหมโอเค
balance ไหม
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่า งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราซูมให้ดูแล้วครับก็ลองดูแล้วกันว่าหนุ่มกมลจะขนาดไหนอะไรเงี้ยนะต้องต้องต้องดูว่า
<laughs> อืม
balance ไหม อีกคนนึงก็บอกว่าอยากดูรักแร้ทั้งสองข้างเลยอ่ะ
โอ้พระเจ้า
โหโชว์หน่อยรักแร้
โอ้น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ไม่เอากลิ่นนะ อุ้ยแต่ที่ที่นู่นคงสบายเพราะว่า
<laughs> นี่ก็ไม่มี
คือกลิ่น เออกลิ่นอาจจะไม่อาจจะไปไม่ถึงอะนะอ่ะงั้นขอดู
เขาอาจจะต้องการก็ได้พี่
ต้องการกลิ่นด้วยนะ ขอดูรักแร้ทั้งสองข้างหน่อยเลย
<laughs>
Open up แล้วช่วง Open up
มันก็ก็ยังไงก็มีอ่ะ
โอ้โหเซ็กซี่ระเบิดเลยอ่ะแอบมีกล้ามหลังเล็กๆอะไรเงี้ยโอ้โห
<laughs>
อีกคนนึง อยากดูใต้วงแขนก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
อย่างผมอย่างผมก็โพสต์ทิ้งไว้เหมือนกันบอกว่าอยากดูเล็บมือก็อย่างที่บอกแหละก็คืออาจจะอิง
ทำไมอ่ะ
reference ไปถึงเล็บมือก็อาจจะ อาจจะคิดคิดไปได้ไกลนะว่าไปถึงส่วนไหนถึงส่วนไหนอะไรเงี้ย
เล็บยาวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เออเล็บยาวหรือเปล่าดูแลตัวเองหรือเปล่า คือถ้าเกิดมองในในแง่แบบสะอาดสะอาดนิดนึงอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อชอบชอบแค่แค่หูใช่ไหมก็ต้องเล็บมันยาว
ใช่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมองแง่แบบว่ากามนิดนึงก็คือจริงๆแล้วดูขนาดนั่นแหละ
<laughs> อืม
ก็เลยดูดูจากเล็บมืออะไรเงี้ย แล้วก็อีกคนนึง บอกดูท้ายทอยท้ายทอยมันมีอะไรอ่ะ
เขาชอบดูข้างหลังเหรอ
หรือว่า หรือว่าอยู่นี้เขามีเทคนิคการดูใหม่ที่แบบว่าเออดูขนาดจากท้ายทอยหรือเปล่า
โอ้โห
ไหนลองหันท้ายทอยให้เขาดูหน่อย ท้ายทอยโอ้โหท้ายทอยเป็นลำเลยนะ
พี่เป็นล
ลำใหญ่มากเลยอะ <laughs> อันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยช่วงหนึ่งช่วงที่สามนะครับทิ้งประเด็นไว้ว่า
ำครับ
มันต้องเวลามีเซ็กเนี่ยมันต้องมีแบบว่าท่าไหนที่แบบว่าท่าประจำท่าโปรดท่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นะเดี๋ยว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 กลับมาคุยกันในช่วงที่สามว่าหนุ่มกมลเนี่ยมีใช่ไหมมีแบบอยู่ในอยู่ในหัวเลยใช่ไหมท่าที่ใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดอยู่บนเตียงปุ๊บเนี่ยต้องเป็นท่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นท่าที่โปรดอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวช่วงมีมีมีงั้นเดี๋ยวช่วงที่สามมาดูกันว่า
<laughs> มีครับมี ครับ
ท่าเซ็กที่โปรดของหนุ่มกมลเนี่ยเป็นท่าไหนโอเคเจอกันครับ
คิว เอ็ม พี ซี ที วี ขอเชิญร่วมประกวดเพื่อค้นหาสุดยอด queer star ไม่ว่าคุณจะเป็นชาย หญิง เกย์กระเทย ตุ๊ด เก้งกวาง ทอมดี้ ขอเพียงมีความฝันที่อยากจะเป็นซุปตาร์ก็สามารถเข้าชิงเงินรางวัลมากมาย พร้อมเซ็นสัญญาแสดงซีรีส์ ร่วมกับทาง คิว เอ็ม พี ซี ที วี ยื่นขอใบสมัครได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด ห้า หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิว เอ็ม พี ซี ที วี รีบๆสมัครกันเข้ามานะคะ ถ้วยรางวัล Queer Star รอคุณอยู่ คิว เอ็ม พี ซี ที วี ทีวีทางเลือกเพื่อเพศสร้างสรรค์
ถึงก้องจะเรียนและทำงานหนัก แต่ก้องก็มีไฮเฟสช่วยไว้
คิว เอ็ม พี ซี ที วี สถานีออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอเชิญทุกท่านพบกับ รายการหีหีเอ้ย รายการจะไหลจะไหลที่คุณไม่ควรพลาด
โอ้ยมันเห็นภาพเลยอะ เจ๋งอะผมยอมอยู่
เพื่อเพศทางเลือก
อาทิเช่น กามเทพสีคุณ Toilet Society เรื่องบนเตียง คลินิกรักดาวยอ ออกหนัง และรายการอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ซีรีส์ ภาพยนตร์สั้นที่มีเนื้อหาแบบสุดตีน เกี่ยวกับเกย์ กระเทย ทอม ดี เลสเบี้ยน หรืออาจจะเป็นเพศชายหญิงก็ได้ ที่คุณไม่สามารถหาชมที่ไหนได้ นอกจากที่นี่ที่เดียว คิว เอ็ม พี ซี ที วี ทีวีทางเลือกสำหรับเพศสร้างสรรค์
เพราะดิฉันเชื่อว่าบนโลกใบนี้อย่างน้อยสักที่หนึ่งต้องมีกะเทยค่ะ